สามสาวปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยวเว้ยสามวันหนึ่งคืน เอ้ยสองวันหนึ่งคืน นี่อันนี้คือที่พักที่ไปพัก คือมันเป็นตึกแถว น่ารักมาก เนี่ยบรรยากาศดีปะ
ตึกแถวเอามาทำเป็นแบบนี้ คือตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะพี่
ใช่ ยังมีอยู่ยังมีอยู่
อ่า ไอ้ตั้งกล้องเองเหรอจ๊ะ
เออ ก็คือสามสาวไง ชิวๆ
อุ้ยหนุ่มเปียน่ากินอ่ะพี่บิว
พวกนี้คือฟรีนะ welcome drink อ่ะ
หางแมวน่ารักกว่ามันเดย์อีกเฮ้ย
อ๋อเมียว มีมองคอนด้วย
มองบน
อันนี้คือห้องพัก
นี่อุ้ยเตียงเหมือนสมัยก่อนเลยอ่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ
อ่ะทำเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
นางเอก เอ็มวี
บุบุพเพสันนิวาสเหรอ
อาบุพเพสันนิวาส
อ่ะนี่
ข้าวหมูแดงอะไรอ่ะ
มรโอ้โหเจ้านี้คือเด็ดมาก
อุ้ยน้ำดูฉ่ำมาก
เฮ้ยคือตั้งแต่กินข้าวหมูแดงร้านนี้คือไม่ได้อยากกินร้านไหนอีกเลย
พี่บิวน้ำลายไหลเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้คือสามคนหนึ่งจาน
เออ อร่อยทุกอย่าง คือเราทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวไง เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก
อันเนี้ยเกี๊ยวอันเนี้ยใส่หมูอ่ะ
เฮ้ย อันนี้อร่อยจริง
จริงเหรอ
จริงแบบ
เนี่ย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 อันเนี้ยแหละ
อร่อยมากมาก
คือเนื้อหมูข้างในมันเด้ง ขึ้นตุกตุก
อ่ะ นักท่องเที่ยวจ้าก็บอกแล้วแล้วปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว
มีคนจำพี่บิวได้ไหมวันนั้น
ไม่มี
หรอ
คือแบบบางคนนึกว่าเป็นคนจีนกัน
แต่เขาแต่งตัวเหมือนนะ
แต่งตัวเหมือน
เออ
โลเพ
เฮ้ย นะแล้วเราก็ต้องมาไหว้เจ้าจ้ะ
อะไรอ่ะ วัดมังกรเล่งในยี่เบลวล่าจำได้
หรอ
ใช่
ฉันจำไม่ได้
หนูจำได้ ตุกตุกนี่แมสน่ารักคิตตี้ชิคกี้หน่อย
ตุกตุกค่ะ
อันนี้วันหนึ่งกินข้าวกี่มื้อนะ
เออ
ไม่คือเราจะแวะทุกเจ้า
มานสุกี้ แสดงว่าอร่อยจริงเพราะว่าตามันโกหกไม่ได้นะเมื่อกี้มันแบบมาลุกอะ
อ่า เออ
แววตามันฟ้อง
เฮ้ยจับมือกันด้วยจะอยู่กับมาม่า
มันมีอะไรแปลกๆอยู่ที่เยาวราช
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแท็กซี่เอา
อะไรอ่ะ
เออ
ตุ๊กตามาตกแต่ง
ดึงดูดทุกสายตาจ้ะ อันนี้อร่อยมาก
ร้านหน้าพอละไมพอละไม
อร่อยมาก
ปลาหมึกปลาหมึกเจ้านี้ยาว
มาอีกแล้ว ขอพร
ขอให้มีแฟนขอให้มีแฟน
เธอ ฉันขอธุรกิจจ้ะ
อ่าถึงว่า
มีเงินเดี๋ยวทุกเดี๋ยวมีทุกอย่างเอง